คุณรู้หรือไม่ครับว่าการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของคุณเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในทางที่ ดีหรือไม่ดีนะเพียงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีผลกับการเปลี่ยนแปลงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นหรือแย่ลงดีขึ้น หรือแย่ลงตามสิ่งที่คุณทำในหนึ่งปีครับ สวัสดีทุกคนครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daddy O และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Daddy นะครับ Daddy พยายามที่จะสรรหานะครับหนังสือที่เรียกว่าเป็น High Recommend นะครับเพื่อจะเรียกว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับทุกๆคนนะครับและแน่นอนนะ Daddy พูดมาถึงขนาดนี้นะครับใน อี พี นี้ Daddy O X The Game Changer Podcast ที่จะเปลี่ยนให้คุณแบบทะลุทะลวงครับ อย่าลืมนะใน channel นี้นะครับในช่องนี้กดติดตามไว้นะครับแล้วทุกๆวันอังคารนะพบกับพอดแคสต์เสียงนะครับ The Game Changer เป็นการพัฒนาทักษะที่ต้องการจะช่วยให้คุณนะครับได้ผลลัพธ์แบบทะลุทะลวงครับและสำหรับ พอดแคสต์ไลฟ์ใน อี พี นี้นะครับ Daddy ได้หยิบยกหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับชื่อว่า Atomic Habits นะครับซึ่ง เอ่อเขาบอกไว้ว่าเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นเขียนโดยคุณเจมส์เคลียร์นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังสือที่เรียกว่าถูก recommend นะครับในเรื่องของการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองในแต่ละปีนะครับเดี๋ยว Daddy จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าในหนังสือเล่มนี้เราสามารถเรียนรู้อะไรอะไรที่เป็นคีย์สำคัญนะครับจากเอ่อ Atomic Habits ครับ การมีอุปนิสัยที่ดีนะครับทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นนะครับเขาบอกว่าอุปนิสัยที่เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเราทำทุกๆวันสม่ำเสมอเนี่ยมันสามารถจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราได้นะครับพอมันกลายเป็นนิสัยของเราเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสามารถทำได้โดยอัตโนมัตินะครับเราทำมันได้โดยแบบชำนาญเลยทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะคิดแล้วก็พัฒนาเรื่องอื่นๆได้นั่นเองนะครับ มันมีมากมายหลายวิธีนะครับที่คุณสามารถพัฒนาอุปนิสัยได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ท้าทายกับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือการฟังพอดแคสต์หรือการชมพอดแคสต์เหมือนที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับเรียกว่าเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับหรือแม้กระทั่งการที่คุณรู้จักช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนมากขึ้นนะครับมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นการสร้างมิตรภาพนะครับความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณมากขึ้นนั่นเองเป็นต้นนะครับเช่นเดียวกันครับทุกคนถ้าคุณมีอุปนิสัยที่ขี้โมโหนะเวียนวีงนะครับมันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่สร้างความเครียดนะครับแล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่เรียกว่าไม่ดีนะครับกับสุขภาพของตัวคุณเองนะการปรับเปลี่ยนอุปนิสัยของคุณเองนะครับเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังไม่สามารถส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญได้นะครับ จนกว่านะครับการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะมากเพียงพอครับ คุณรู้หรือไม่ครับว่าการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของคุณเนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในทางที่ ดีหรือไม่ดีนะเพียงแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีผลกับการเปลี่ยนแปลงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นหรือแย่ลงตามสิ่งที่คุณทำใน หนึ่ง ปีครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ยากครับ มันไม่ง่ายนะอย่างที่ทุกคนน่าจะพอนึกออกนะครับการที่เราจะสร้างพฤติกรรมที่ดีเนี่ยมันมีความท้าทายที่จะหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับทุกคน เราเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ มันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งนะที่ในหนังสือเล่มนี้เขาแชร์เขาแชร์มานะครับแทนที่คุณจะโฟกัสถึงผลลัพธ์นะที่ต้องใช้เวลาแล้วก็หนทางที่อาจจะยาวไกลนะครับเขาแนะนำว่าให้คุณหันมาใช้วิธี การที่เรียกว่าหาวิธีคิดนะครับที่ให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้านะเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยมันเป็นตัวปลายทางที่คุณอาจจะต้องการให้สำเร็จนะครับแต่วิธีการเนี่ยมันจะบอกให้คุณเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ทีนี้พวกเราทุกคนนะสามารถตั้งเป้าหมายได้นะครับแต่คนที่จะสำเร็จเนี่ยก็คือคนที่เรียกว่ามีกลยุทธ์นะครับแล้วก็มีวิธีการเพื่อจะทำให้ถึงเป้าหมายนั่นเองครับเห็นไหมเห็นความแตกต่างเรื่องของเป้าหมายกับวิธีการแล้วนะครับตรงนี้ ความรู้สึกที่ตื่นเต้นนะครับเมื่อคุณทำอะไรสำเร็จเนี่ยมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณรู้จักโฟกัส แต่เป้าหมาย คุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนวิธีการดูนะตั้งแต่แรกนะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสนุกกับสิ่งที่คุณทำในทุกๆก้าวก็ได้นะครับในทุกๆขั้นตอนก็ได้ครับ สิ่งสำคัญนะครับคือคุณต้องระมัดระวังพฤติกรรมเก่าๆที่มันจะหวนกลับมาได้นะครับถ้าคุณไม่มีความแน่วแน่กับสิ่งที่คุณทำอยู่เพื่อจะปรับเปลี่ยนอุปนิสัยของคุณนะยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณต้องการจะลดน้ำหนักสักห้ากิโลนะแล้วถ้าคุณทำมันได้แล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณกลับไปมีพฤติกรรมแบบเดิมๆกินแบบเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมๆในสุดท้ายมันก็น้ำหนักก็กลับมาขึ้นเหมือนเดิมครับอันนี้เรียกว่าคุณอาจจะชนะเป้าหมายได้ในครั้งนั้นนะครับแต่คุณไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนนะครับเพราะฉะนั้นนะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับมันให้คุณเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่แท้จริงนะมันก็จะเสมือนกับอะตอมเล็กๆครับที่มันรวมกันเป็นโมเลกุลนั่นเองนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างระบบพฤติกรรมหรือนิสัยของคุณใหม่นั่นเองครับ ในหนังสือเล่มนี้นะเขายังพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองนะครับว่าสำคัญกว่าการโฟกัสแต่เป้าหมายเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยส่งผลอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับมันมีเหตุผลอยู่สองข้อนะที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการนะเหตุผลแรกนะครับก็คือเราเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงผิดเรื่องครับกับข้อสองนะเราพยายามเปลี่ยนผิดวิธีครับและมันมีสามขั้นตอนนะครับทุกคนในการพัฒนาพฤติกรรมของเรานะ อันแรกเรื่องพูดถึงเรื่องของผลลัพธ์นะครับหรือ outcome ข้อที่สองเนี่ยพูดถึงขั้นตอนหรือเป็น process นะครับและเรื่องที่สามเนี่ยเป็นความเชื่อหรือเป็น identity ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่คุณกำลังพัฒนาพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยคือแนวทางของการเปลี่ยนแปลงครับ ความเชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับที่ไม่มีผลต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณนะครับการที่คุณเนี่ยให้ความสำคัญนะกับสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยในมากกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยได้ลองใช้เรียกว่าเวลาคิดนะครับว่าคุณต้องการเป็นอะไรนะครับแล้วคุณลองถามตัวเองดูนะว่า คุณต้องทำอย่างไรเพื่อให้คุณเป็นคนคนนั้นนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะหล่อหลอมให้คุณเนี่ยมีความคิดมีความเชื่ออะไรบางอย่างก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณนะครับเวลาคุณไปอยู่กับเพื่อนกับโรงเรียนกับสื่อโทรทัศน์กับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความเข้าใจถึงความเชื่อบนพื้นฐานของพฤติกรรมเนี่ย มันมีอยู่ในตัวของเราทุกคนนะครับอย่างไรก็ตามนะการที่เราโฟกัสเรื่องของความเชื่อมากกว่าเป้าหมายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับ วัฏจักรของอุปนิสัยสี่ระดับมีอะไรบ้างนะครับในหนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นครับสองความอยากสามเป็นการตอบโต้และสี่รางวัลครับทุกคนลองดูนะว่ามันค่อนข้างจะมีความสอดคล้องกันนะเริ่มตั้งแต่กระตุ้นความอยากการตอบโต้แล้วก็ผลลัพธ์หรือรางวัลนั่นเองนะครับ เมื่อสมองนะมันมีสิ่งที่มากระตุ้นเร้าอะไรบางอย่างนะครับมันจะเกิดความต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวคุณนะ ซึ่งมันจะส่งผลในการที่คุณจะลงมือทำนะครับและเมื่อทำสำเร็จมันก็เป็นเสมือนรางวัลให้กับตัวคุณเองนั่นเอง คุณต้องรู้ให้เท่าทันกับพฤติกรรมนะครับหรือนิสัยของตัวคุณนะเพราะพฤติกรรมของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ต่อเมื่อคุณรู้เท่าทันมันนั่นเองนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะ มักจะไม่ทันนะครับได้รู้ว่าสมองของเราเนี่ยมันทำงานแบบอัตโนมัติมากขนาดไหนทั้งเรื่องของเส้นผมเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตระบบหายใจการย่อยอาหารอื่นๆอีกมากมายนะครับเราไม่รู้มันหรอกเพราะว่าอะไรเพราะทุกวันนี้มันทำงานแบบอัตโนมัติอยู่ภายในตัวเราเองนั่นเองนะครับแต่เราเนี่ยสามารถฝึกสมองเรานะครับให้ทำงานแบบอัตโนมัติได้เช่นกันเหมือนกับที่เขาทำงานอัตโนมัติในอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับถ้าคุณทำอะไรซ้ำๆนะสม่ำเสมอจนกลายเป็นนิสัยเนี่ยสมองก็จะสามารถประมวลนะครับแล้วก็สามารถเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าเป็นการกระทำอัตโนมัติโดยสมองนั่นเองนะครับ การที่เรารู้เท่าทันนะพฤติกรรมของเรานะครับมันจะเป็นขั้นตอนแรกนะในการเปลี่ยนแปลงครับยกตัวอย่างนะถ้าคุณต้องฝึกหัดขับรถนะครับตอนแรกเนี่ยทุกอย่างมันคงยากหมดแหละใช่ไหมจะเปลี่ยนเกียร์จะยังไงจะขับซ้ายขับขวาดูกระจกยังไงนะครับแต่ถ้าคุณได้ฝึกจนชำนาญนะครับตอนนี้เวลาคุณขับรถใช่ไหมคุณลองดูดิครับแทบจะเรียกว่าอะไรนะเอาแค่นิ้วเขี่ยๆนะครับอีกมือนึงเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะคือเนื่องจากสมองเนี่ยมันมีความชำนาญมันสั่งการโดยอัตโนมัติได้แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกนะอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับอาจจะมีความอันตรายได้นะครับแค่ยกตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพนะลองใช้เวลานะครับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของคุณดูนะครับสังเกตแล้วก็เรียนรู้ให้เท่าทันกับตัวคุณเองนั่นเอง ในหนังสือนะครับก็ยังพูดถึงเรื่องของการสร้างเจตนาเพื่อให้เกิดการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะครับวิธีการสร้างเจตนาเนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์นะครับในการกำหนดเวลาสถานที่เพื่อให้เกิดการกระทำอะไรบางอย่างทุกคนลองดูดีๆนะเช่นนะครับ ฉันจะทำอะไรบางอย่างนะที่ไหน เวลาไหนนะครับเมื่อคุณกำหนดแบบนี้มันจะสามารถส่งผลถึงพฤติกรรมของตัวคุณเองได้นะครับโดยส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคุณได้กำหนดเวลาสถานที่ที่นั้นไว้ล่วงหน้าแล้วเห็นไหมครับเหมือนคุณได้สร้างภาพอะไรบางอย่างกับตัวคุณเองล่วงหน้ารวมถึงการทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเช่นการ ดื่มกาแฟตอนเช้าไปพร้อมกับการอ่านหนังสือพิมพ์เป็นต้นนั่นเองนะครับ การสร้างห่วงโซ่ของ pattern หลายๆอย่างเนี่ย มัน สามารถก่อให้เกิดพฤติกรรมของคุณได้นะครับความดีงามของการ รวมหลายๆกิจกรรมไว้ด้วยกันเนี่ยมันจะเกิดเป็น pattern นะครับมันดีตรงที่คุณไม่ต้องไปกำหนดเวลาแล้วก็สถานที่เพราะมันรวมอยู่ใน pattern กิจกรรมของคุณแล้วอย่างที่ Daddy บอกใช่ไหมบางคนตื่นมาตอนเช้ามันอัตโนมัติเลยอะว่าได้อ่านหนังสือใช่ไหมครับอัปเดตหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแล้วก็อาจจะทานกาแฟไปด้วยเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็มีผลนะครับกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณอย่างมากยกตัวอย่างเช่นนะถ้าคุณอยากเลิกสูบบุหรี่นะครับแต่คุณเนี่ยเลือกไปออก เที่ยวนะกับเพื่อนๆที่ยังสูบบุหรี่อยู่อันนี้ก็แสดงว่าคุณเนี่ย ยังไม่ได้อยากจะพลัดพรากจากการสูบบุหรี่มากพอนะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่คุณเลือกเนี่ยคุณเลือกจะไปทางนั้นนั่นเองนะครับทุกสิ่งเนี่ยมีชีวิตบนโลกก็เข้าใจความเป็นไปในแบบที่เขาเป็นครับ ทุกชีวิตเนี่ยสร้างรูปแบบความคิดแล้วก็ความเข้าใจที่แตกต่างกันไปนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาค้นพบว่าคนที่สามารถควบคุมตัวเองได้ดีเนี่ยจะเลือกจัดระเบียบชีวิตนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้อยู่ในแบบที่เขาต้องการได้นะเพื่อให้เขาได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาอยากเป็นนะครับเพราะฉะนั้นนะพยายามนะครับเลือกสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า เอื้อแล้วก็ส่งเสริมกับการพัฒนาอุปนิสัยของคุณนั่นเองนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปใช้พลังความตั้งใจมากจนเกินไปนะครับตรงนี้เรา รวมถึงสภาพแวดล้อมบนโลกออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะครับอันนี้ถ้าเราเลือกเสพในในเรื่องไหนนะครับมันก็มีแนวโน้มไปเรื่องนั้นด้วยอย่าลืมนะครับว่าความตั้งใจเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นตัวผลักดันนะครับให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้ต่อไปนั่นเองครับ ในหนังสือเล่มนี้นะบทสรุปนะครับก็สามารถพูดได้อย่างนี้เลยนะว่าพฤติกรรมนะครับหรือนิสัยของคุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เพียงแค่คุณต้อง commit นะครับหรือเรียกว่าสัญญากับตัวเองนะอย่างจริงจังนะครับทำให้ดีขึ้นแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวนะครับเหมือนกับอะตอมเล็กๆนะที่รวมกันจนสามารถสร้างเป็นระบบต่างๆในร่างกายของเราได้นะครับโฟกัสในวิธีการแล้วก็กระบวนการในแต่ละขั้นตอนนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสนุกแล้วก็มีกำลังใจเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ด้วยนะครับฝึกสังเกตนะแล้วก็รู้เท่าทันพฤติกรรมของตัวเราเองนะครับจะรู้จัก มีความสุขกับการกระทำในปัจจุบันดีกว่ามุ่งหาแต่ความสุขจากการตั้งเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วก็นิสัยที่สำคัญที่สุดของคุณเนี่ยก็คือความตั้งใจนะครับ อารมณ์เนี่ยก็เป็นตัวขับเคลื่อนการกระทำด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะมีเหตุผลแต่พลังมันก็จะสู้กับอารมณ์ไม่ได้อยู่เองนั่นเองนะครับ แล้วก็การกระทำเนี่ยก็นำไปสู่ผลลัพธ์ในที่สุด และเมื่อคุณได้ผลลัพธ์ที่สำเร็จนะครับ สมองมันก็ฉลาดมากนะ มันจะจดจำแล้วก็ คุณทำอะไรไปนะครับ วิธีนี้พฤติกรรมแบบนี้มันก็จะจดจำแล้วมันก็จะนำไปใช้ต่อไปนั่นเองนะครับ ลองทำดูครับ ทำตารางให้คะแนนตัวเองนะเรียกว่าเป็น scorecard ได้นะครับ โดยให้คะแนนเมื่อคุณทำตามขั้นตอนที่คุณวางเป้าหมายที่คุณออกแบบไว้นะครับ แล้วก็ลบคะแนนนะหรือให้คะแนนติดลบเวลาคุณวางแผนไว้แต่คุณ ทำไม่ได้ทำตามมันหรือทำตามมันไม่ได้นะครับ ถ้าคุณประเมินแล้วก็พิจารณาดูแล้วนะครับว่าอะไรไม่ work ก็หยุดทำนะครับ และอะไรที่ work ก็พัฒนาต่อยอดเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือนิสัยของตัวคุณเอง เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นครับ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ Daddy หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกคนนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง สามารถแชร์แล้วก็แบ่งปันใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับสำหรับ อี พี นี้ Daddy ไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ